อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมา อีบัดนี้ก็อยู่หน้าห้าน อ่า แลกเปลี่ยนเงินตรา ต่างประเทศคือเก่าเนาะห้านสาวน้อย พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นตัวแทน อ่า จำหน่าย นะเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกชนิดพร้อมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็ เพิ่นมีอันนี้พร้อมได้พี่น้องเอ้ยมี อ่า เป็นฟาร์มงัวฟาร์มหมูเนาะเกษตรอินดี้ ห้านมิกเกษตรอินดี้ว่าซั่นห้านแม่มิกนี่แหละ อ่าอันนี้เป็นสาขาย่อย ออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาผู้ใดอยากได้เงินได้คำก็มาเอาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่า มา บ่เตียงมาหยังว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาห้านแลกเปลี่ยนมา ยืมเงินพี่น้องให้เว้ากันตรงๆนี่แหละเนาะ อ่า ยืมเงินก็ยืมเงินอ่า สิพา ทางน้องบิวลี่นี่แหละอ่าแล้วก็สาวใบเฟิร์นไปไทย พาน้องมูไปพร้อมพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าเงินเดือนมันทันได้ออกเนาะค่าใช้จ่ายบ่เตียงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยบ่ทัน แต่ก็ก็เดือนซ้นเดือนน่ะได้อยู่เนาะอ่า แต่อันนี้มันค่าใช้จ่ายหลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเดือนนี้ เงินเดือนเพิ่นออกวันที่ยี่สิบกว่าเนาะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่แหละแล้วแต่บาง บางมื้อบางยาม แต่มันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ก็เป็นเลื่อนไปอีกสินะพี่น้องแต่อันนี้มันทันได้ฮอดเนาะ เอ่อเอาก็สิมายืมเบิ่งเพิ่นแล้วก็เงินเดือนออกก็แทนเพิ่นมันก็บ่ยากดอกง่ายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราไปทางไกลมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย อ่าเนาะ ก็มีทางเอื้อยเพิ่นเอื้อยปานนี้มีเวียงคำก็ซอยอยู่ค่าน้ำมันรถนะพี่น้องเอ้ย อ่า แล้วก็มีฮักใจดีเนาะเพิ่นก็ซอยอยู่ ก็ค่าน้ำมันนี่สิได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่เราก็ต้องเอาไปเผื่อไว้ค่ากินค่ายาค่าบังพักบ้านเช่าค่าหยังค่าต่างๆหลายสิ่งหลายอย่าง เนาะ อ่าว่าสิยืมเพิ่นจัก สองหมื่น ก่อนพอบ่พอก็จังว่ากัน พี่น้องเอ้ยเนาะกับสิมาเอาเงินนั่นโตที่เพิ่นฝาก มาให้ซอยสมทบน้องนาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันสิได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้น้ำบ่เตียงก็ยอดประมาณ สามหมื่น ปลายๆนี่แหละเนาะซอยสมทบ อ่ารักษาน้องนา มา จ้าเอ๋
สบายดีสบายดี
สบายดีวัยรุ่น
กินข้าว
กินยังกันน่ะ
กินข้าว
อืม
กลางเที่ยงมา
เป็นแต่แซ่บแท้
แซ่บแท้
ข้าวยังนี่น่ะ
ข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเที่ยง
บ่แม่นข้าวเที่ยงโอเค
แต่ว่าสามโมงแล้ว
อืม
กินข้าวมุงไม่กล้าเนาะ
โดย เอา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 กินกินซะนะ
มาไหมดูกินแหละ
กินแล้ว ไอ้กินมื้อละเทื่อก็พอละ
เดี๋ยวเราไปยัง
จะพ่อจึง
อ่ะ จะกินลายได้
เขากินมื้อสี่หาเหื่อยอะ
อืม
บ่ลายไปไหน
สามติ๊บนี่ผมให้กินบาทเดียว เอ้ยเอา
คือคือจะ
สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
สบายดี
ไป
Goodbye. Say hi. Say hi.
Goodbye ถ้าก็มาจะมา Goodbye
ฮะ
Say hi.
เสียง
คือลายแท้มื้อนี้ ฮะ บ่คือลายแท้มันอันนั้นบ่
มาอยู่นี่มีแต่โตตึงเลยอยู่นี่
บ่เอาจะว่าเอาเอาเงินเข้าตู้เซฟบ่มื้อนี้จะบ่มาคุ้มกันคุ้มหยังแม่นบ่ โอ้
มาหลินมาหา
เจ้าของห้างได้ชนะ
แต่ของห่านอยู่อั่น ในยังบ่ทันออกมา
ได้เนาะ
แม่ไปปาร์ตี้ป่ะ
ต้องการเจอเจ้าของห้างด่วนตอนนี้
วันใดๆเนาะ
อ่าโอ้ต้องการกู้หนี้ยืมสินแล้วนี่ อ่ากู้เงินแล้วนี่นะบ่แม่นอย่างอื่นเลย <laughs> อ่าถาม เจ้าของห้างให้ดู มีอยู่บ่ อยากกู้จัก ห้าแสนบาท
อ๋อ
ว้าว
อ่า ผลกสิมาพี่น้องบัดนี้
คึม
น้องต้ากินแล้วบ่ข้าวน้ำ
กินแล้ว
อืม
กินแกงเห็ด
เอ้า
เฟือง
โอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดปวกซะดอก
แกงเห็ดเฟือง <laughs> ยังยังยังบ่ทันออก
อ่า โดย ป้าโต
ไอรีเพิ่น
สบายดีตาอ้วน
ไปอยู่ยังไงพุ่น
เอ้ามันเย็นเนาะ มันเย็นเลยพี่น้องเอ้ยพี่ อ่าเพิ่นติดแอร์ เอาเงินบ่
ฮะ
เอาเงินบ่
โดย
เอามาเพื่อหน่อยกว่า
เอาเงินให้เจ้าแล้ว
เอามาให้ค่อยโอ้คักแล้วซั่น เรื่องว่าสิมายืมเงินยืมคำอยู่ได้นี่
ให้ให้เอ้ยตาไข่นะ
โอ้ได้โดยโดยโดย ให้ไผก็อย่าแล้วจนได้ซอยเพิ่น
เดี๋ยวเลย
อ่าไปพี่น้องเอ้ย
ซื้อเงินนี่แหละ
บัดนี้ก็จะไปทางใดบัดนี้อ้วน
ฮะ
จะไปไสไปอยู่บ่ไทยน่ะ
เมียก็ว่าให้ไปอยู่
อืม
ว่าก็บ่ชงสิได้ไปนำหมู่ละ
นี่ เป็นจังได
ก็จังว่านี่แหล้วมันเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละ
เออ ข้อยก็คือกันนั่นแหล้วนี่สิมายืมเงินน้องต้านี่มีอยู่บ่จักจักสองหมื่น
ยืมเท่าไรมายืมเท่าไรน่ะ
สองหมื่น
สองมือ
สองหมื่น บ่พอหรอกสองหมื่น
บ่เงินข้อยก็มีอยู่หมื่นกว่าบาทให้มันเป็นจักสามหมื่นปลาย
อื
อืม
มได้ได้ดอกเบี้ยเท่าไรน่ะชาชาสองหมื่น
คิดอยู่บ่วันที่เช้ากว่านะเงินเดือนนาย
ฮะ
YouTube ไม่ออกก็สิคืนนี่คิดอยู่บ่
โอ้ซาวขัวบ่บ่
ตัดสินใจได้เองเด้อบ่น่ะ ไม่ได้ถามทุกที่ป่ะ
บ่
เนาะตึงเฮงตึงเกิน เออก็ดีอยู่ได้เนาะ
เท่าไรก็
สองหมื่น
บ่สองหมื่นดอกเบี้ยเท่าไรก็แล้วบ่
บ่เอาเลย
บ่เอา
บ่เอา ชมเชยชมเชยตบมือทำไม
เอาละ
อ่า
ตบโบราณเนี่ย
เออเอาบ่เป็นหยังนับมาดูนับมาให้ไอ้สองหมื่น แต่จังว่ากันเด้อบอกลูกพี่เนี่ยเด้อ อย่าไปบอกเราก็ได้ใช่เดี๋ยวเฮาฮู้กันก็พอ
บ่บอกก็ได้
เพราะว่า
ยืมมันนี่ติ
ให้ยืมมันนี่ให้เราเบิ่งในคลิปก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยัง ที่ไผที่มันแหละ เฮาบ่มีเฮาก็ยืม ขึ้นเวียงก็เอาสิบล้านพอได้ เราก็ได้พี่น้อง
บ่ได้เนาะ
มืออื่นนี่แหละเนาะ
บื้อนี่แหละเดินทาง ก็ได้อยู่เงินเดือน YouTube มองนี่แหละ ก็มีเอื้อยเพิ่นซอยอยู่เอื้อยปานนี้ก็ซอยมา ค่าน้ำมันรถก็ซอยอยู่แต่ว่าอันนี้เฮาก็เอาไปเพื่อไว้ ค่าบ้านพักบ้านเช่าค่ากินข้าวกินน้ำเลยซั่นน่ะ
แนวมันเลย
อ่ามันจักหยังยากมันก็หลายอย่างมันยุ่งมันยุ่ยเนาะ
ไปไปเลยเด้อ
โอเคโอเคโอเคไปเฮาก็ไปกันขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อ ไป ไปกันเด้อน้องเด้อโดยได้เงินแล้วไปก่อนไปสิไปไปไทยน้ำไม้ไป
ไปไปไป
เบิดนี่ก็พอละสองหมื่นนี่ อ่าได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น
ไปมื้ออื่นมื้อใดมา
อันนี้บ่มีกำหนดนะน้อง
มีกำหนดบ่
แม่ บ่จักเลย ว่าสิได้มามื้อใด
ไปหลายคนบ่
จังว่านี่ยังลังเลอยู่สิได้คือบ่ลีสิได้น่ะ ยังงึงๆงักๆอยู่แต่ว่าที่นี่น่ะหกเจ็ดคนน่ะมีแล้วไป อ่า แต่บ่ลีไปก็ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออประมาณนี้แหละรวมทั้งหมดสิบกว่าคน
เป็นรถสองคันถูกบ่
สองคันคันเดียวบ่เบิดเนาะ อ่ารถตู้เมารถตู้คันหนึงเนาะ อ่าไปไปบ่เที่ยวกรุงเทพ
อยากไปอยู่
โอ้เคยไปอยู่บ่กรุงเทพบ่เคยจะเที่ยว
เคยไปเหยียบแผ่นดินไทยจักเทื่อ
โอ้ เอาผมเคยไปเที่ยว
บ่แท้
มุกนี่ก็บ่เคยไป จ่าย เออลูกพี่ไปก็บ่ได้ชวนว่าแต่เก่านะ
แล้วก็ชวนอยู่ค่ะคือแบบนี้แหละอยู่ในห้างบ่ปะก็บ่ได้สินะคันไปแล้วต้องไปพักเป็นมื้อ
เงิน เงินเดือนออกเมื่อไหร่
เอาวันที่หนึ่ง
เออเดี๋ยวอ้ายพาไปเงินเดือนออกบอกเด้อ
โอเค
เออพาไปมุกนี่ก็ได้ดอก
บ่เคยไปเทื่อ
เออเจ้าเด้เจ้าเด้
ยังยัง
ฮะมื้อใดมื้อใดมื้อใด
พาเจ้าพาไป
บ่แม่นได้เงินเดือนออกเลย
บ่มีเงิน
บ่มีเงินเดือน ไม่ได้ชาเออเงินเงินยังเงินเงินปันผลบ่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอาเอาเอาโอเคชนะไปก่อนเด้ออย่ามันค่ำมันมืดเดี๋ยวไปเช็ครถเช็คล่างก่อน
เดินทางปลอดภัย
โดยขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ ไปหาน้องมีก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ในพุ่นแหละ ห้องพักพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เดินทางก่อนเนาะลงทางสวรรณเขตพุ่นแหละจักสิไปไสมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ บ่ท่วงบ่ทันไปพุ่นไปพี่โอ้ยเนาะ อ่ามีแต่สิเอารถไปเบิ่งก่อนเข้าห้าน ก็จักสิมีห้านใดเปิดแน่มื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นปิดพี่น้องเอ้ยเอาไปเช็คไปหยังก็ได้เนาะ บัดมื้ออื่นบัดเฮาสิเดินทางบัดจักสิแนวใดพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่บ่ท่วงบ่ทันก็มื้ออื่นจังว่ากัน ค่ำแล้วเด้นี่ก็ได้เนาะ อ่าไวก็ดอกกระเดียน้องมี่ก็ทันได้ไปรับอยู่ อ่าอยู่ห้องพุ่นแหละบางเทื่อพังเบิ่งบางเทื่อ ค่ำหลายก็สิให้น้องเพิ่นพักผ่อนมื้ออื่นก็เดินทางแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เนาะ แวบเข้ามาคิวรถคิวล่างนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้ออื่นเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ไป ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยน่าจะมีเบา ตูนบ่เบายาวแล้วก็เบา เอ่อ บุญเบาจันพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ ไผอีกล่ะ เอ่อน้องมี่นี่เบาเตียงเนาะ อะไรพังเบิ่งตัวจริงน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นว่าไผสิไปนำแน่ เนาะโอ้ยก็ พาน้องหน้าเพิ่นนี่แหละไปหาหมอแล้วก็ น้องหมูพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็จะพาลูกพาเมียไปนำ ปัดเลยรอบนี้พี่น้องเอ้ย เอ้าสำลุกกุ๊กกัวจะพุ่นแหละก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่ามัน อ่า โดนแล้วเนาะ อ่าทั้งน้องบิลลี่ก็เว้าจะไปเบิ่งอีลาบอีลาบแล้วก็สาวใบเพิ่นก็จะ พาเพิ่นไปเลาะไปลิ้นนี่ก็ไปเลยก็จักสิได้ไปลิ้นหรือบ่ลิ้นได้พี่น้องเอ้ยก็ มันมายุ่มมาย่วยอยู่ซี่แหละเนาะอ่าทั้งพาคนเจ็บไปนำนี่มันก็บ่คือไปแบบธรรมชาติปานใดแหละ แต่ก็แนวใดก็อย่ามันดอกพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งก่อน อ่าได้รับปากเพิ่นแล้วตอนนั้นสาวใบเพิ่นก็ได้ต้องพาไป ถ้าแนวใดก็ จังว่ากันเนาะ ตอนนี้ก็บ่เตียงก็ อ่าได้รวบรวมเงินทางส่วนของบ่เตียง ได้แล้วพี่น้องเอ้ยประมาณสิบ อ่าสิบกว่าล้าน เนาะ อ่าเป็นเงินบาทก็ ประมาณ สามหมื่น นิดๆพี่น้องเอ้ย สามหมื่น หน่อยๆเนาะ อ่าก็ ทั้งเบาจานแน่แล้วก็ทั้ง เบาบุญบ่เบายาวก็มีอยู่บ่ หลายคู่หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ เติมกันก็น่าจะพออยู่ดอก อืมบ่เตียงก็ไปยืมทั้ง น้องต้าหรือว่า สาวมิกยังบ่แม่นสาวมิก แม่มิกอ่าลูกน้องของแม่มิกหรือว่า ลูกน้องของสาวน้อยเนาะอ่าเพิ่น ก็เปิดร้านแลกเปลี่ยนรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ อ่าบ่เตียงก็ ไป ยืมนะเพิ่นยืมเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เวลามันขาดแคลนนู่นนี่นั่น ทีมงานเฮาก็ยืมเพิ่นนั่นแหละเพิ่งเพิ่นนั่นแหละ บ่จันก็เคยยืมกู้ซื้อรถซื้อลางกี่ เป็นแสนบาทสองแสนเพิ่นก็ให้ยืมได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกขี้ดอกกำไรเนาะ เพิ่นก็ คิดเห็นนั่นแหละเนาะในการทำความดีของเฮาแหละเพิ่นก็อยากช่วยแบ่งเบานำ เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่เอาบ่เอาขี้ดอกกำไรหยัง มีแต่ได้แล้วก็ไปแทนเพิ่นเนาะคืนเพิ่นอ่าครบเต็มตามจำนวนแล้วก็โอเคว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ อ่าคิดอิหยังมากมายหรอกเนาะ มีแต่ว่า เฮาก็เว้าเป็นเว้านะเว้าคือเว้าเนาะ เว้าว่าสิไปจ่ายให้เงินเดือนออกเงินเดือน YouTube ออกก็เฮาก็ต้องเป๊ะ ถ้าว่าเฮาเลื่อนพุ่นเลื่อนพี่แล้วมันก็เป็นการบ่งามพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ เพิ่นบ่เชื่อถือเฮาแหละคำเว้าของเฮาแหละเนาะ อ่า เว้าแล้วบ่เป็นเว้าสินะพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็ต้องรักษาในสัจจะคำเว้าเนาะ ในมื้อนั้นเฮาก็ต้องหาคืนเพิ่น อ่าบ่เตียงก็เฮ็ดแบบนี้โดยตลอดเนาะเพราะว่ามันค่าใช้จ่าย บ่เตียงมันก็หลายเด้พี่น้องเงินเดือน YouTube ก็พอได้อยู่ก็บ่ได้ตั๋วบ่ได้อำดอกเนาะก็พอได้อยู่ อ่าก็ได้หลายเติบอยู่แต่มันก็บ่ทันบ่ทัน ค่าใช้จ่ายบ่เตียงก็มหาศาลคือพี่น้องรู้พี่น้องเห็นแหละ คือยกตัวอย่างไปตลาดเมื่อวานนี่ไปซื้อของกินเฮ็ด ยกเสาบ้านน้องปลาก็ เบิ่งซื้อเบิดล้านปลายพี่น้องก็มีแต่เงินบ่เตียงนั่นแหละไปแฟบเดียวได้นะ อ่าเงินส่วนตัวเฮานี่แหละเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาก็ ให้สมทบเฮ็ดเฮือนเพิ่นบ่ได้บอกว่าให้ซื้อกินนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เก็บไปเป็นส่วนนั้น ส่วนตัวนี้เฮาก็ซื้อเอาเองเนาะอ่าก็นี่แหละบ่เตียง เป็นคนที่เก็บเงินบ่อยู่นะเป็นคนที่ขี้เหนียวบ่เป็น อ่าพี่น้องเอ้ยก็ได้จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะก็บ่เป็นหยัง หมุนๆไปวันๆนี่แหละซนไปมีแต่บ่เตียงซื้อไว้ พี่น้องเอ้ยเวลายามพอได้เงินได้คำแล้วก็ซื้อเฮาจะเฮ็ดหยัง คือในห้านคงห้านค้าเนี่ยก็เฮาก็ซื้อมาไว้ อ่าเฮ็ดหยังเฮาก็ซื้อโลดนะพี่น้องเอ้ยเนาะคือบ่เตียงอยากติดนี่ให้น้องวิลลี่หรือชาวใบเพิ่นอยู่เย็นสบายเฒ่าแม่อยู่ก็ คือสิ้นเดือนมานี่เฮาได้เงินเดือน YouTube มาเฮาต้องซื้อโลด แต่ว่าปล่อยไว้เหิงน่ะมันมันเบิดมันบ่ยากพี่น้องเอ้ย อ่าก็มีแต่แนวนั้นเนาะแต่ซั่นน่ะมันเก็บเงินบ่อยู่บ่เตียงพี่น้องเอ้ย อ่ะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยแล้วก็เงินคำมันเป็นของนอกกายบ่ตายก็หาเอาใหม่เนาะเดินทางก่อนบัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยบื้นติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ ว่าสิมีไผไปนำแน่เนาะอยู่อ่าขอนแก่นหรือว่าฝั่งไทยในรอบนี้พี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเดินทางก่อนเดี๋ยวพี่น้อง อ่า เอารถไปเบิ่งไปเช็คไปนั่นก่อนจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่อง อ่าก็ออกเดินทางไกลแล้วบื้นนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีพี่น้องเนาะไป